อ่ะพี่ต่อเจมส์เจมส์กล้องพี่ต่อเจมส์กล้องพี่หน่อยนี่หนึ่งสองอีกมุมนึงอีกมุมนึงอีกมุมนึงหนึ่งสองโอเค
เจมส์ครับ เจมส์ครับพี่ขอเจมส์ครับพี่ขอสองรูปนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เจมส์ครับ เจมส์กล้องนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ด้วยนะเจมส์
เอาไปเลย พี่ขอเอามือลงได้ไหมครับเจมส์ครับขอเท่ๆรูปหนึ่งอ่ะนะครับอ่ะนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เจมส์เจมส์เจมส์พี่ขอกล้อง เจมส์เจมส์พี่ขอกล้อง เจมส์จ๋า
ข่าวไม่หยุด
เจมส์ เจมส์ไป
เจมส์
มึงไม่ได้กดเขาใช่ไหม
เจมส์เจมส์จ๋า เจมส์เจมส์พี่หน่อย
พี่ออฟดึง
เจมส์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 ขอซ้าย
ฮะ
เจมส์ขอซ้าย
โอ้ยตะคริวแดกขา
เจมส์ขอซ้ายตรงนี้นะหนึ่ง
เจมส์กล้องกล้องโซ่หน่อยกล้องโซ่ เย็ดเคกล้องโซ่ตาเดลี่ไอโซ่ไป
เจมส์ตรงนี้นะคะ
เจมส์ก็
โอ้ยตะคริวแดกไอคิวถอดไหมยัง เออ
เพิ่งข่าวพี่ออฟอย่าเพิ่งนะคะ
เจมส์เจมส์
แป๊บนึงนะจ๊ะ โอ้ยฝากฉันเอง ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
นี่ถือกูแบบนึง
กูโดนทั้งวันเลย
แต่ประมาณ ประมาณต้นห้าสิบ
เจมส์ไลฟ์
ประมาณตรงนั้นนะครับผมไม่แน่ใจตรงไหนเลย ไม่กล้าบอกเดี๋ยวแม่ว่า
เจมส์ทักทายแฟนๆทีวีพูหน่อย นี่ให้กูถือนะให้กูทำงานเจมส์ทักทายแฟนๆทีวีพูหน่อย
ทีวีพูนะครับ
แอดมาเลย
สวัสดีครับแฟนๆทีวีพูนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับดูข่าวขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ดูข่าวมีความสุขนะครับแล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับคืนนี้แล้วก็คุณไนท์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
หนึ่งสองสองนิ้วเลยฮะ
เอากี่ตัวคะแม่
ไม่อย่าเพิ่งไปนะลี่เดี๋ยวคุยด้วยตอนนึง
นิวอีกไหมอ่ะนิวปิดอีกไหม
นี่นะคะก็คือบรรยากาศนะคะของพี่ๆนักข่าวนะคะทุกคนที่ทำงานกันแบบว่าสู้ตายเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศวุ่นวายมากเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้น้องนักข่าวนะคะที่มา
เขาจะใช้หมด
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ภาพบรรยากาศงานวันนี้นะคะ ก็คึกคักนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะวุ่นวายด้วยเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะกลับพบกันใหม่นะคะว่าจะพาไปไหนอีกนะคะบ๊ายบาย